Day 12 มีไปถ่ายคลิปเอ่อรวมกันของช่องมันดีของเพื่อนๆเราอีกอาร์ตแบงค์แล้วก็อ้ำคิงนะครับ เดี๋ยวเราต้องขับรถไปก่อนมีนัด 10 โมง ตอนนี้ 11 โมงครับ สายนั่นเองว้าว
อันนี้มาถึงได้สักแป๊บแล้วครับทุกคน แต่ว่าเพื่อนๆไปเหมือนแบบอาร์ตแบงค์มาถึงก่อนตั้งแต่ 10โมงนิดๆอ่ะมันคือมาไวอะดีนะ มาตรงเวลาดีนะ แต่กูไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็เลยไปหาอะไรกินจนตอนนี้โลตัสเดี๋ยวก็น่าจะมาแล้ว แต่ว่าพี่คิงนี่บอกว่ากินอะไรอยู่ไม่รู้แถวนี้ แล้วบอกจะเดินเข้ามาเมื่อประมาณ 20นาทีที่แล้วยังไม่ถึงนะฮะส่วนผมก็ยังไม่ได้กินอะไร แล้วก็นั่งรอนี่ผมถึงประมาณ 11 นิดๆอย่างครึ่งนี่ถือว่านิดไหม
สวัสดีครับ คือกูขอแก้ข่าวนะ กูมาถึงตั้งแต่สิบโมงแล้วนะ กูอยู่เซ็นลาด
อันนี้ยืนรออะไร
อันนี้ไปไหนเนี่ย
อันนี้ไปไหน
สนุกเลยนะ
เริ่มแล้ว เมื่อคืนกูฝันว่ากูมาทำงานกับพวกมึงแล้วเว้ย
อ๋อฝันไปแล้วรอบนึง
ฝันไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วในฝันคือเหมือนกูทำงานอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนวันนี้พวกมึงมาถ่ายกันเว้ยเป็นถ่ายรายการอาหารเว้ยกูก็ไอ้เหี้ยวันนี้ไม่ถ่ายนี่มากูเลยรีบแบบรีบรีบบินมาเว้ยบินมาจากต่างจังหวัดจากภูเขาไอ้เหี้ยภูเขาผีสิงเว้ยเออก็บินมาบินมาถึงกูก็เห็นเฮ้ยเพื่อนยังไม่มาถ่ายเลยกูไม่ทำไมพวกมึงมาถ่ายวะกูเลยเดินไปหาอีก
ไอ้เหี้ยแล้วเรื่องยาวด้วยเฮ้ยกูทำไง
กูก็เลยมาหาอีกเว้ยอีกก็กลายเป็นพ่อครัวเว้ย เป็นซอสเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งลาดแขนตัวเองเลยบูม
เรื่องเหี้ยมันโคตรยาวเลย
ชั้นหกแล้วอะไรไม่รู้
แล้วกูก็ตื่นเลย
ปิดตูดทำไมวะ
กางเกงมันขาบานแล้ว
ไม่เขินไม่อายเลยเหี้ย
ตรงไหนสวยตรง
เย้คิงแล้วมาไอ้เหี้ยข้างหลังดูดีจัดอะ
ไปตูดไอ้เหี้ยตูด เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
หลังตรงหลังตรงไอ้เหี้ยหลังตรงดิ
กูชูขึ้นได้
หลังตรง
ชูขึ้นดิ
นี่เนี่ยนี่นี่ทหารเก่าทหารเก่า
สองทีใช่ไหม
ให้ได้ห้าที จับอย่างงี้จับอย่างงี้ จับมือมือจับอย่างงี้ เดี๋ยวข้างบนข้างบนข้างบน
ทำไมวะกูไม่เข้าใจตัวเองเลยวะกูจะทำเพื่ออะไรวะ
เอานี่ไงมึงเฮ้ยทหารเก่าไอ้สัส
เพื่อนกูดีกว่า
เก่า
ไม่เอามาจากไหน
สอบสอบนายเลยนะนายร้อย เออ สอบนายร้อย
ไม่ถึงตรงนี้เลยมึงเคยสอบจริงเหรอ
กูเคยสอบจริง แต่ว่าเพื่อนเพื่อนกูอะทำได้ กูเคยเห็นแล้ว
อ่า
มีคลิปด้วยไอ้เหี้ย
แค่
เอ้ยเอ้ยเอาตรงนู้น
อันนี้
เอาตรงนี้เอาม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 าไปไป
เพื่อนกูทำได้เลยอันเนี้ยกูเคยเห็น
ไป
จับภาพเลย
เออจับภาพอยู่จับภาพอยู่จับโอ้ยเฮ้ยเชี่ย
เป็นสิบ
เชี่ยห้าครั้งนี่ห้าครั้งก่อนห้าครั้งก่อนสามเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
อันนี้ทำได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยมือเลยเหรอเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเก่งจัด
ธรรมดาธรรมดากูบอก
อุ้ยหน้ามืดไอ้สัตว์หน้ามืด
โอ้ยแบงค์แค่ยืนก็ถึงแล้วกูเริ่มแทบตายเมื่อกี้
อีกทีเดียวอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้ย
ไอ้เหี้ยฝั่งที่เหี้ยจัด
ทำไมวะ
มันเท่ไหม
เออเท่เท่
เอาเอาฝั่งนี้มั้ย
เคยเห็นนักมวยป่ะเขาซ้อม เขาจะดึงตัวแล้วอีกคนนึงต่อย
อ่า
ไอ้อีไอ้ทำได้นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาว่าถ่ายคลิปไปนะเอ้ยเอาเอาเอาเฮียอะไรเรา
เอ้ย แล้วนี่รออยู่แล้วด้วย รอรอเพื่อนส่งอ่ะเนี่ย
เออเอาอย่างเดียวได้ไอ้เฮีย
เหนื่อยไหม
อันนี้ walk walk day ไง
เออเหนื่อยไหม
เหนื่อย
กูไม่เหนื่อยเลย
คือคือจนจนตอนเนี้ยกูยังไม่เข้าใจว่าเกี่ยวกับเฮียกับทหาร
กูกูไม่เข้าใจที่พูดทหารเก่าคืออะไรไม่เข้าไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
กูยังไม่เข้าใจเลย
กูไปเป็นตอนไหนเนี่ย
นี่นี่นี่ทหารเก่า
นี่ลูกทหาร
เอ้าไม่เกี่ยวกัน
โหดบาได้โหดบาได้
พ่อกูไม่ได้อยู่หน่วยนี้ไง
อ๋ออ๋อ
อ๋อมึงเหนื่อยอะไร
เพราะอยู่รอดอดิอยู่รอดอ
พ่อเหนื่อยอะไร
ภาคพื้นพ่ออยู่ภาคพื้น
เอาหมอบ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 เลย
เอ้าหมอบได้ดิหมอบได้ดิ
ไม่เป็นไร พ่อกูอยู่แบบเอกสารถ่ายคิดด้วยว่า
อยากให้เธอได้นอนหลับฝัน จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันในวันชวันของเราแต่เพียงแค่วันของเรา โอ้โอ้ที่รักยามเธอนอนหลับไหล
หอบไปเลยอะไร
อ่ะ
ไปไหนดีวะ
เออสามสองหนึ่งหอบไปเลยไปเออใช่ไหม
มึงมึงนับจังหวะดิ
โอเคสามสองหนึ่งหอบไปเลยไปจะคิดได้เหรอ
สามสองสามหนึ่งแล้วนะครับ
หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆไม่ใช่เหรอ
เลยนิดนึง
หอบพร้อมซีหอบพร้อมซีเลย
อ่า หอบไปเลยไป
หอบพร้อมซีเว้ย
อ๋ออ๋อโอเค
ซีคอซี
อืมหอบไปเลยอันนี้เหรอ อันนี้สี่เหรออ๋อ
มึงท่องหนึ่ง
เออหนึ่งอ่าสามสอง
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง หอบไปเลยไปอ่ะ
มึงลองร้อง
ยังไม่สี่ยังไม่สี่
อ๋อ
ว่าแบบควายตัวหนึ่งแล้วก็
อ๋อ ตัวหนึ่งโอเค
อ่ะเออ
เออ
และ
ควายตัวหนึ่ง
ตัว หนึ่งหอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่
มันยังก็ถึงแล้วอีกนิดเดียว
อ่ะ อีกนิดเดียว
โอเคโอ
อีกนิดเดียว
นิด
เคเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแล้ว
เดียวเนี่ยควายตัวหนึ่ง
ใจ ควาหนึ่งหอบไปเลยไป ไม่ถูกทีเหรอ
หนึ่
มึงมึง
เออ
งแล้วก็เดิน
รู้จักแอบ ลากเสียงปะ
อ๋อ
เออหนึ่ง
หนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้วมาแล้ว
เออ
ปึ๊บแล้วก็
มึงขึ้นให้กูดูด้วยเอ้า
หอบไปเลยไป
ไป หอไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ใช่ไหม
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ไม่ใช่ไหม เออ มึงเริ่มตรงนี้ได้ไหมจากเกิดเห็นนั้นเห็นใจอ่ะ
อ่า
โอเค ว่าน่าได้เฮียเข้าได้ แล้วมาถูกใจควายควายตัวหนึ่งหอไปเฮ้ยมึง อะไรใช่ไหมเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ต้องแบบครึ่งครึ่งครึ่งเออเออมา
เออ
จากนั้นก็เลยเห็นใจ แล้วมาถูกใจควายควายตัวหนึ่งหอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ มันไม่เคยรู้และดีพร้อม จะให้เธอ ที่เป็นนางฟ้า ให้กับนางฟ้า
คือจบแล้วเหรอมึงมึงมึงลงท่อนจบเลยเหรอ
เสร็จแล้วจ้ะ เออทำจบเลย
ข้าวไปนู่นเลยใช่ไหม กูก็นั่งอ่านตรงนี้ อ๋อ อยู่นู่นนี่หว่า
ไม่เหนื่อยว่ะยี่เพลงเนี้ย
ถ่ายคอนเทนต์เหมือนโจรปล้นรถนะดูดิอ่ะไอ้สัตว์แม่งไปรุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้เออนี่เป็นคอนเทนต์นะฮะทุกคน ว้าว ว้าว จริงจังเวอร์อย่าลืมติดตามมันดีก็ด้วยนะครับ ใน TikTok แล้วก็ YouTube แต่ว่า YouTube ก็ไม่ค่อยได้คาดหวังมากหรอกครับ คือรู้ว่าคนดู YouTube มันน้อยลง ไม่ค่อยได้คาดหวังอ่า
นี่คุณคือคือเอางี้นะ คุณไม่ผ่านการสอบขับรถของเรา คือ
วับแยกย้ายแป๊บนึงขับรถก่อนไอ้เหี้ย12 จบไปได้อย่างสวยงามนะครับ วันนี้สนุกมาก เจอกันวันที่ 13 พรุ่งนี้ไม่แน่ใจจะได้ถ่ายเยอะไหม เพราะว่าไปชลบุรีเย็ดเดอต้องเก็บแบตอะเจอกันครับ